สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็จริงๆเล่มนี้ คือด้วยความที่เป็นนิยาย ของชมนาทนะคะจะเน้นเรื่องของนักเขียนหญิงไทยอยู่แล้ว เล่มนี้พล็อตเขาเด่นในเรื่องของการชูตัวละครที่เป็นนักไม่ใช่ค่ะโทษค่ะเป็นตัวละครที่เป็นเด็กผู้หญิงที่ต้องเผชิญชะตากรรมชีวิตจากครอบครัวที่กดดันมีเชิงอำนาจนิยมในบ้าน แล้วก็มีเรื่องของ การโดดเดี่ยวอะต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวของเด็กผู้หญิงคนนึงอะค่ะที่พ่อเสียแม่เสีย เป็นเรื่องของกงสีรวมๆแล้วจริงๆพล็อตน่ะ ถ้าเรามองภาพรวมอาจจะไม่ได้ดูหวือหวาหรือว่าแตกต่างมาก ตอนแรกอ่านเราก็ยังรู้สึกเหมือนแบบเรียบๆแต่พอเราอ่านไปเรื่อยๆค่ะรู้สึกว่า เขามีการพยายามใส่ในเรื่องของ ความรู้สึกในจิตใจ การต่อสู้ภายในจิตใจของตัวละคร ตั้งแต่การที่เด็กผู้หญิงคนนี้ มีโอกาส กลับมา มันไม่ใช่การวับไปในชาติที่แล้ว แต่ว่าแค่อนาคต 3 ปี 5 ปี 10 ปี แล้ววับกลับมาแค่นิดเดียวเอง แต่ว่ามันกลับมาไขบางอย่างในจิตใจ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวในเรื่องเนี้ยค่ะ เขามีปมทุกตัวเลย ข้อดีของเรื่องนี้คือ เซตตัวละครได้ค่อนข้างแน่น หมายถึงว่าชูปมของแต่ละตัวค่อนข้างดีอะค่ะ แล้วก็ทุกตัวกลับมาแก้เรื่องที่ติดค้างในใจ เหมือนเราดูแบบ sliding door ค่ะ หนังที่ ถ้าใครจำไม่ผิดกวินเนตเล่นนะคะ sliding door ที่เหมือนว่าถ้าเราขึ้นรถไฟทัน รถไฟฟ้าทันกับไม่ทันชีวิตเราเปลี่ยนไปแบบไหนบ้าง อันนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าพอทุกตัวได้มีโอกาสแก้ในเรื่อง ปมทุกอย่างก็คลายลง แม้ว่าเหตุการณ์จะไม่เหมือนเดิม แต่เขา ได้รับการปลดปล่อยในจิตใจ ซึ่ง พออ่านไปเราก็โอเค เป็นเรื่องที่ให้คุณค่าทางจิตใจอยู่อะค่ะ ก็เลยคิดว่าคือฉันไม่ได้เป็นกรรมการ ปีนี้ทำหน้าที่เป็นบก.ก็รู้สึกว่า ก็น่าจะเป็นเรื่องที่กรรมการเลือกแล้วว่าโอเค
ครับ
spoil คือเขาใช้แมวเป็นตัวสื่อในการที่แบบนางเอกแอบ spoil นิดนึงนะคะนางเอกถูกรถชนขณะวิ่งไปช่วยแมวอย่างเงี้ยพออุ้มแมวรถชนตุ่มนางเอกตาย แล้วก็กลับไปโผล่ในอดีตเมื่อตอนตัวเองอายุแบบวัยรุ่น เพราะฉะนั้นแมวขาวเนี่ยเขาจะใช้ทุกตัวมันเหมือนอาจจะเหมือนแมวดำที่แบบสื่อวิญญาณใช่ไหมคะแต่แมวขาวนี่คือ เป็นแมวดี เป็นแมวที่จะมาเพื่อเหมือนเป็นนางฟ้า ให้ทุกคนได้รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสได้กลับไปแก้ไขอะไรสักอย่าง แล้วถ้าเจอฉันก็คือเป็นโชคดีที่คุณจะมีโอกาสแก้ไข เขาใช้แมวขาวเป็นตัวสื่อ เพราะฉะนั้นในทุกๆตัวละครที่มีโอกาสกลับไปแก้ไขอะค่ะ จะได้เจอแมวขาว เมื่อเจอแล้วจะแก้หรือไม่แก้ก็อยู่ที่คุณอย่างเงี้ย
ครับผมตัวสำนวนการเขียนนะครับในฐานะที่เราเคยอ่านหนังสือมากลับมาเป็นบรรณาธิการเรื่องนี้สำนวนการเขียนของนักเขียนเนี่ยเราบอกได้เลยไหมว่าเป็นนักเขียนใหม่หรือว่าอะไร
ใหม่ค่ะใหม่เลยคือถ้าเราอ่านหนังสือมาเยอะๆเราจะรู้ว่าวิธีการเขียนนักเขียนอาชีพกับนักเขียนใหม่ค่อนข้างต่างกันตั้งแต่บรรทัดแรกตั้งแต่การเลือกชื่อเรื่องตั้งแต่พล็อตตั้งแต่ วิธีเขียนบทพูดอะค่ะบทสนทนาเพราะฉะนั้น ตัวเนี้ย เรื่องเนี้ยค่ะคือพออ่านก็รู้ว่าเป็นนักเขียนใหม่ เหมือนกับปีที่แล้วที่ใส่เป็นบก.ก็ค่อนข้างใหม่แต่ว่าเล่มนี้จะมีการ edit คำพูดประมาณนึงเพราะว่าด้วยความที่น้องเขาก็ เป็นนักเขียนใหม่จริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นโอเคเรื่องพล็อตดีแต่ว่าวรรณศิลป์อาจจะต้องปรับซึ่งแต่ก็เข้าใจว่าชมนาทก็ยังจะให้โอกาสนักเขียนใหม่อะนะคะก็ต้องช่วยๆกัน
แสดงว่าตัวพล็อตกับตัวละครมันจะทำให้น้ำหนักมากกว่าตัววรรณศิลป์อะไรอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ๆคือเรื่องนี้ค่ะพล็อตนำตัวละครนำแต่ตัววรรณศิลป์น่ะคือด้วยความที่เรามาจากสายเรื่องสั้นใช่ไหมคะที่คือใส่รู้สึกว่าพอเราอ่านแล้วเรา มันจะเนี้ยบกว่านี้มากถ้าวรรณศิลป์ดีด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องช่วยๆกันปรับเท่าที่เวลาเราจะมีแต่พออ่านแล้วก็ไม่ได้ติดถึงขั้นว่าแบบแย่หรืออะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าพล็อตเขาโอเคอยู่
ครับผม
ค่ะ
อยากให้พูดถึงรางวัลชมนาดกับ โอกาสของนักเขียนหญิงนิดนึงครับผม
คือเวทีนี้แซมมองว่าเป็นเวทีที่ดีมากทรายยังเคยอยากส่งเลยนะคะเพราะว่าเป็นเวทีที่ให้โอกาสหญิงไทย ได้มีผลงานแปลนะคะเป็นระดับโลกเป็นอินเตอร์ การที่เราจะมีงานพิมพ์รวมเล่มในสมัยนี้มันก็น้อยอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วเล่มนี้ รางวัลที่1มีลิขสิทธิ์แปลเป็นต่างประเทศด้วยอันนี้คือโอกาสที่จะทำให้ผู้หญิงเราสามารถบอกสิ่งที่เราต้องการไปสู่โลกภายนอกได้เลยเพราะฉะนั้น เป็นเวทีที่ทุกคนควรส่งนักเขียนหญิงไทยควรส่งแต่ว่าแปลกใจเล็กน้อยบางปีก็ผลงานน้อยส่งน้อยจะไม่แน่ใจว่าการประชาสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่เต็มที่หรือเปล่าแต่ว่า ถ้าทุกคนทราบจะอยากให้ส่งเพราะว่า เป็นเวทีที่ยังมีที่ว่างอีกเยอะสำหรับนักเขียนดีๆเพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดว่าต้องอาชีพหรือไม่อาชีพถูกไหมคะนักเขียนอาชีพก็ส่งได้แล้วก็เป็นเวทีที่จะมองว่า มันสามารถแสดงศักยภาพของนักเขียนหญิงไทยได้อะค่ะถ้าเราเจองานดีๆเล่มนึงเนี่ยใส่เชื่อว่าเล่มนี้มันก็สามารถไปไกลได้เลยในฐานะนักเขียนหญิงไทย
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ